แลคตาซอยนมถั่วเหลืองที่ใครหลายๆคนโตมากับเพลง นี้
แลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่อง เต็มที่ดื่มได้ดื่มดี เด็กไหนก็ชอบ ใครๆก็ชอบ ดื่มแลคตาซอยห้าบาท
เป็นยังไงกันบ้างคะ เคยฟังหรือเปล่า แต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนราคาเป็น หก บาท และมากับเพลงนี้
แลคตาซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกแล้วดื่มแลคตาซอย ดื่มอร่อยเต็มเต็มกล่องใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน ดื่มแลคตาซอย
ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
ถึงแม้ปัจจุบันราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น หก บาท แต่ยังมีคุณภาพที่เหมือนเดิมและยังหาซื้อได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อีกทั้งยังมีเว็บไซต์ของแลคตาซอยอีกด้วยค่ะ